สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BPS นะครับวันนี้ 3 วันสุดท้ายก่อนที่จะเริ่มเดือนใหม่มันก็จะมีกิจกรรมลดราคาแบบนี้อยู่ตลอดนะครับแล้วก็มีชุดใหม่มาด้วยวันนี้นะครับเป็นชุดอันนี้กิจกรรมจะเป็นยังไงหน้าตาแพงเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ3 วันก่อนหมดเดือนนะครับมันจะมีในตู้ Lucky Royale เนี่ยมันจะลดราคาทุกอย่างเลยนะครับนี่จาก60เพชรเหลือ20เพชรอะไรประมาณนี้นะครับมี ทุกๆเดือนเลยนะครับผมแล้วก็ไอที่มาวันนี้ก็คือนี่ชุด เบย์ฟรอนท์ เรนเจอร์ นะครับมีไม้กระบองอันนี้ด้วยโคตรเท่เลยครับผมอยากได้ว่ะ แล้วก็ปืน ลิงน้ำแข็งโอ้โห ชุดนี้ ก็เท่นะครับผมชุดนี้ก็เท่เนี่ยเท่จริงชุดเนี้ยแต่ว่า <laughs> ผมไม่ค่อยเห็นใครใส่เลยครับ ไม่เห็นใครใส่เลยไม่ใช่ไม่ค่อยกิจกรรมทั้งหมดตู้มันจะประมาณ 2,000 กว่าเพชรนะครับอันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยนี่ก็เท่เลยมาเดี๋ยวเราลองเอาของออก2อย่างนะครับผมอันนี้เป็นแอนดรูเหรอไม่เอาครับเราไม่ต้องการแอนดรู skin ปืน damage อันนี้บวกระยะบวกระยะเราเอาอะไรดีอันนี้ออกนะครับผมไปเอาลิงออกดีกว่า <laughs> ผมมีลิงแล้วก็กดทิ้งไป ปุ๊บครั้งแรก9เพชรครับ ไม่ต้องถามอีก กล่องปืนไปดี <laughs> ครั้งที่2 49นะครับ เรามาดูชุดกันก่อนดีกว่านี่ปืนคิดมันยิงเป็นเสียงอย่างนี้เหรอกูถามจริง ปืนคิดมันยิงเป็นเสียงอย่างนี้เหรอ What the fuck เอ้ยแว่นโคตรเท่อะ แว่นโคตรเท่เลยครับแว่นเหมือนแว่นสีม่วงของผู้หญิงที่มันแจกฟรีครับ ดูดิโคตรเท่เลย เนี่ยซ้อนหมวกเลยครับ ถ้าเกิดเราไปใส่กับตัวที่แบบนั้นนะผมว่า ใช้ได้เลย นะครับผม เหมือนเดิมนะครับของที่วนมาขายเรื่อยๆแบบนี้ผมจะไม่ สุ่มนะครับ ผมจะสุ่มเฉพาะของที่มันแบบ limited จริงๆ ที่มันแบบไม่นำกลับมาขายแล้วที่มัน collab กับเจ้าอื่นๆอะไรประมาณนี้นะครับครับผมสำหรับกิจกรรมวันนี้มี2อย่างนะครับผมกิจกรรมลดราคาแล้วก็ชุดเมื่อกี้ไปสุ่มกันได้นะครับผมว่าหมวกกับแว่นมัน สวยมากเลยใครเพชรเหลือนะครับส่วนผมเพชรไม่เหลือละนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วย ไปสุ่มคอมเมนต์กันต่อเลย สวัสดีครับผมช่วงสุ่ม3คอมเมนต์อีกแล้ววันนี้เราไปกันไวๆเหมือนเดิมไปที่คอมเมนต์แรกนะครับจากน้องปีโป้คอมเมนต์ว่า yes yes แค่นี้ก็พิมพ์หรออันนี้เป็นคลิปจาก คลิปก่อนหน้านี้นี่ครับแล้วก็คนที่2ก็คือจากน้องเฟรนโคตาราเท เราไม่ทำมั่งอะฮะเฟรนเราไม่ทำส่งมั่งอะแบบนั้นอะเท่มากเลยเอ้าเดี๋ยวคนเดิมเฉยคนสุดท้ายนะครับจากน้อง มันอ่านว่าอะไรไม่รู้นะครับ <laughs> เอาเป็นว่าได้ออกช่องเว้ย